อาณาจักรหนูครัวครับลอยเต็มเลยครับ ดู <laughs> ดูครับ จุดนี้คุยสวยมากครับ น่าจะเป็นหนูครัวครับ ฉีดจีจีไปที่เหยื่อนะครับฟึดฟึด ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยนั่นไงพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องนี่เป็นคลิปแรกของปีหกแปดครับ <laughs> ออกมาดักหนูกับผมโอ้หยุดปีใหม่ไปหลายวันเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้เหยื่อขี้ไต้มาครับเนี่ย เป็นเหยื่อขี้ไต้ที่ห่อพามาเรียบร้อยเลยครับสั่งซื้อมาจากช่องลูกจ้างอิสระครับผมพร้อมกับเขาเรียกว่าหัวเชื้อดักหนูสูตร หกจี ครับผม พร้อมกับกับเกือกม้าอีกสิบเจ็ดอันนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับเรียนเลาะบ้านครับผมก็พอมีรูอยู่ครับเดินดูแล้วเชิงมีรูงามๆอยู่ ครับชนิดนี้ก็มีขายกันอยู่ทั่วไปครับทุกวันนี้นะครับ หรือไม่ก็ใน Shopee ก็ได้เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะ ก็ตอนโกงก็ระวังนิดนึงครับ ลั่นแล้วนิ้วแตกเลยนะครับ หนูแถวบ้านผมน่ะ ดักบวงไม่นานมันก็รูบวงครับบวงนี่ไม่ได้กินมันเลย ถึงเวลาของเหยื่อเอ่อกับใส่เหยื่อแล้วครับ ลองดูลองดู นี่ละเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปวางครับ นี่แหละตรงนี้เห็นมีทางแล้วก็มีขี่มันอยู่ครับ เดี๋ยวเอาหัวเชื้อมาฉีดครับฉีดจีจีไปที่เหยื่อนะครับฟึดฟึด โอเค นี่แหละแค่นี้แหละครับ กลิ่นหอมเชียว จุดที่สองก็สวยครับรอยมีรอยโกยกินอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มีแผ่วเขาไม่รู้กี่ชั้นกี่ซ้อน นะครับไม่ต่ำกว่าสามชั้น แต่เผื่อมันเหลือครับเผื่อเขาดักบ่วงนะครับ ไม่ค่อยติดบ่วงหนู นี่รอยทางมันพี่น้องนี่ รอยเหยียบยาช้ำๆเห็นไหมพี่น้อง แต่เป็นหนูใหญ่นะ แต่ผมจะไม่ดักตรงนี้หรอกผมจะดักข้างในนู่น ข้างในนู่นยิ่งจะสวย เอาละอย่าลืมฟึดๆนะครับ ไอ้ตัวที่ <laughs> เรามาลุ้นกันตอนเช้าด้วยครับ ไม่ได้มาย่ามครับผม จุดนี้คุยสวยมากครับน่าจะเป็นหนูครัวครับ หนูพุกเล็กนะครับ รูเพราะว่ารูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ รูแค่นี้นะครับ แต่ถือว่ายังใหม่แต่ก็ไม่ได้เป็นคนแรกครับ รอยก็ดักไปแล้ว แต่น่าจะยังเหลือตัวนะ เนี่ยเป็น ขุยหลายขุยอยู่ตามคันนา หนูครัวหนูครัว เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทำทางนะครับมันจะวิ่งหากินขยุกขยุย ไปทั่วดักบวงนี่ดักยากเลยครับ ไม่รู้แห่งที่ดักตรงไหนเนี่ยมันก็จะโกยหากินปูกินอะไรของมันเนี่ยอย่างนี้แหละเหมาะสำหรับกับเล็กกับเกือกม้าเหยื่อขี้ไต้ครับหรือว่าเหยื่อปูเหยื่อหอยก็ได้ แต่วันนี้ผมไม่มีปูไม่มีหอย เป็นเหยื่อขี้ไต้วางไว้ตรงนี้เลยครับ เรียบร้อย หวังว่าจะยังเหลือตัวนะ ลอยโกยหากินครับ หนูครัวครับ ผมจะวางไว้โล่งๆอย่างนี้แหละครับ ทำอะไรไปวินๆสักหน่อยครับ หนูครัวตัวมันเล็ก ค่อยๆค่อยๆ โอเคเอาน้ำหอมมาฉีด เอาละแค่นี้ละ หนูครัวใหญ่นะครับหนูครัวรุ่นใหญ่ จะหากินแบบนี้ครับ มารอลุ้นกันตอนเช้าครับผม อันนี้พกไปคืนเดี๋ยวมันกลัวเหยี่ยวเผื่อมันกลัวเหยี่ยว เห็นโล่งๆเดี๋ยวมันจะไม่กล้ามาหากินนะครับ อาณาจักรหนูครัวครับลอยเต็มเลยครับดู <laughs> ดูครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ไปเยอะหรือยังพอมีแต่รอยคนดักครับ แถวไม่รู้กี่ชั้นครับ ทั้งเป็นแบบถุงพลาสติกทั้งแบบกระดาษ ทั้งแบบมวลหยา <laughs> ทางขามคันนาสวยๆครับเอาบ่วงมาด้วยครับเดี๋ยวลองเอาบ่วงดักๆไปดูได้ พอได้ลุ้นเนาะ <laughs> เพื่อเพื่อ เดี๋ยวมีหนูแผงครับ ขอบบอครับอาจจะเป็นหนูแผงก็ได้ จุดนี้ก็คุยใหม่ๆเลยครับ ดูครับโอยออกมาครับ เนี่ย อืมอันนี้คุยเก่าจะสีขาว ดูปลายอาคาครับรอยเลียนปลายอาคามุ่นเลย อันนี้คุยใหม่ครับ สีดำ อืมแสดงว่ายังมีตัวครับแต่น่าจะเป็นหนูครัวเพราะรูไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่น่าจะยังเหลือ จุดนี้เป็นหนูแผงใหญ่ครับรูเบิ่มเลยเดี๋ยวมาดูกัน รูมีหลายรูนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูรูนี้ก่อน เนี่ยพี่น้อง ยังมีความเนียนอยู่ยังมีรอยตัดหญ้า เดี๋ยวเอาไปไกลๆรูเลยครับไปแถวตรงนู้นเลย เรียบร้อยครับ สวยครับหลังนี้ได้รุ่นมากเลยครับไปรุ่นกันตอนเช้านะครับผม นี่จุดนี้อาณาจักรหนูเลยครับ โอ้ที่จักรยังอยู่ไหม ดูครับ ป๊อด เอาละพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าครับผมสิบเจ็ดหลังครับเอาละครับแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยนะครับไม่ได้มายามครับเชิงไกลจากบ้านผมจากยี่สิบโลเนี่ยแหละครับแต่ก็อยู่ในอำเภอหนองบุญมากนี่แหละนะ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อากาศเย็นๆครับโคราชบ้านเองปีนี้หนาวดีแท้ๆครับ ผมก็มาถึงสายๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ไกล <laughs> ขับรถมาไกลคันครับเอารถยนต์มาเลยครับตอนเช้าอย่างหนาว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมกับสิบเจ็ดหลังกับบ่วงสามหลังครับ อยู่ในทุ่งนี้แหละข้างหน้าเรา หลังแรกอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง <laughs> ขุยสวยอยู่นะครับ ขุยเนาะ อืม ไหนกลับผมไว้ตรงนี้ โอ้ย สงสัยจะไม่เหลือครับ ไม่มีอะไรมาเลยครับ ถึงว่าอะไรครับน่าจะเซ็ตครับไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันไปทีละหลังนะครับเนาะอันนี้หลังที่สอง จุดนี้น่าจะยังเหลือตัวนะคือดูจะเข้ากลับเราไหมครับ ไอ้ยาจุดนี้ผมลุ้นมากเลยนะ แต่ไม่เข้ากับ โอ้ยจุดที่สองก็ไม่ติดครับพี่น้อง แถวนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ ลุ้นลุ้นกันไปครับผมพอได้ลุ้น โอ้ยเห็นแล้วครับ อืม เงียบเชียวสามหลังละยังเงียบอยู่ครับ ตรงนี้เอาบ่วงไว้หลังหนึ่งครับ ตรงไหนเนาะเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยโอ้โหบัตรลอยติดติดบ่วงพี่น้อง ลอยดิ้นอุ้ยปุ้ยเลย แต่ไหนเราคันบ่วงไหนเราตัวหนู <laughs> โอ้ เฮ้ยนี่ดิ้นอยู่ด้านนี้พี่น้องดิ้นดิ้นอยู่ด้านนี้ แม่นี่ผมดักตรงนี้ดูรอยมันดิ้น โอ้โห เอามาลุ้นกันตัวใหญ่ไหม นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ด้านนี้เด้อ นี่นะผมขอดูก่อน เออโอเคตัวงามกันอยู่เด้อ แต่ผมไม่สามารถถ่ายดูได้ครับหนูดิ้นนี่ผมติดเหลืองครับผมครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาหนูก่อนแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวได้เห็นกันตอนเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคอยู่พี่น้องหนูครัวรุ่นใหญ่ครับ ยังบ่กล้าให้ดูครับเดี๋ยวคลิปจิติดเหลืองครับผมเดี๋ยวผมจัดการก่อนเด้อ <laughs> หรือไม่ก็เดี๋ยวดูไกลๆเด้อ หมานแล้วพี่น้องตัวนึงแล้วนะดูไกลๆเอาเด้อพี่น้องเด้อหนูครัวรุ่นใหญ่เลย เป็นหนูครัวตุพูครับ มันตุยแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับ
เอาละตรงนี้สามหลังนะครับ มาลุ้นกันเนี่ยคุยมันพี่น้อง เป็นตานาอยู่ไหมล่ะโอ้ยหลังเหล็ก หลังเหล็กยังครับผม ไม่กินครับ หลังสอง หลังสองโอ้ยหลังสองก็ไม่กินครับ อืม หนูครัวเนาะมันกินขี้ไตไหมเนาะหนูครัวนี่ หลังนึงอยู่ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้นะ นะครับด้านนี้ก็มีคุยคือกันนี่ดูทั่วพี่น้อง นี่ นะ <laughs> หนูครัวมันอยู่หลายตัวนะ มันไปกินขี้ไตไหม ตรงนี้ตรงนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยนั่นไงพี่น้อง เฮ้ยเรียบร้อยครับหนูครัวรุ่นงามๆเลยครับ ไทยให้ได้ดูแค่ระยะนี้แหละครับ เรียบร้อยครับกินขี้ไต้ครับ ลุ้นกันต่อครับเหลืออีกหลายหลังอยู่นะ พาลุ้นตรงนี้ครับดักบ่วง ไว้หลังหนึ่ง โอ้โหไม่มีมาแต่ก็เหมือนมีรอยชนชนบ่วงกันนะเนี่ย อืม
แล้วก็กับเล็กตรงนี้ ได้รุ่นอยู่นะครับจุดนี้ก็สวยครับ หนูยังอยู่แล้วครับจุดนี้มั่นใจว่าอยู่ อืมแต่ไม่เข้ากับครับ อยู่นู่นครับไม่ไม่มีอะไรมาติดเดี๋ยวกู้ก่อนหลังนี้แล้วก็รุ่นอีกสามสี่หลังครับจุดนะหนึ่งสองสามสี่ลุ้นกันหลังในนานี่ นาล่าง อยู่ตรงไหนเนาะโอ้ยไม่ลั่นครับอืม ยังมีทางมีขี่มันอยู่เลยนะรอยกัดหยาดูเถอะ เนี่ย จะไม่เข้ากับครับ แต่กับผมก็เชิงแข็งดาไหลมันแข็งบางทีหนูครัวตัว เออไม่ใหญ่พอขยมไม่แรงพอก็อาจจะไม่ลั่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปหาซื้อกับมาใหม่ครับเป็นแบบที่มันลั่นง่ายๆกว่านี้หน่อยนี่อุ้ยรุ่นนี้เชิงลั่นยากครับผม แล้วก็มีอีกสามหลังอยู่ข้างหน้าครับ นี่เนี่ยจุดนี้แหละ นี่ขุยมันใหม่ๆเลยเนาะ โอ้โหเมื่อคืนนี่ก็ลอยมันมาทำเมื่อเมื่อวานที่ผมถ่ายอ่ะตรงนี้มันเผยรูไว้นี่มัน มันน่าจะกุยขุยทางบนมาทับโอ้ดูมันกำลังเหมือนกำลังทำขุยใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่มีตัวแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกับของเรากันยังไงห่วงแต่เพื่อนทำรูไม่เข้ากับดักอีกรุ่นนี่ จริงๆเลยพี่น้องมันห่วงทำรู มันเข้ากับดักเลย นี่ดักไปตรงนี้ ไม่เข้าครับนาโดนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกู้หลังเองนะครับ จุดนี้มีตัวแน่นอนดูครับ คุยไม่ใหม่เลยกำลังเพลินกุยคุยเลยนี่ เมื่อวานนี่ยังมีมีกุยเลยตรงนี้ ตอนมาดัก มีตัวมีตัวแต่มันยังไม่โดน บางทีมันห่วงทำรูครับหนูเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ไหนไหนไหนโอ้ย นี่ก็ไม่โดนครับพี่น้อง ไม่น่าโดน นี่ก็ลอยดูมันกัดยาเป็นแท่น แต่พานไก่เคยดักตรงนี้ก็ว่าไม่โดนคือกันหนูลู่นี่ตรงนี้ โอ้ยหลังนี้ก็ไม่โดนเหลือเชื่อเลยครับ สามหลังตรงนี้ผมว่ามันน่าได้จักตัวไหม หนูเป็น อาณาจักรเลยนะ เนี่ย ไอ้หนูตรงนี้รูเลยนะพานไก่มาดักก็ว่าว่าได้คือกันครับจุดนี้ ผมมาลองเลย ยังไม่ได้ครับอ้าวเดี๋ยวกู้ครับผมมาอะไรก็มาลองอีกหาเหยื่อสูตรใหม่มาก็ได้ เผื่อจะกินปูกินหอย มาที่นี่พี่น้องรุ่นหนูแผงกันครับรูถัดไปนี่ โอ้ยขอให้โดนเถอะพี่น้องเลยรูอย่างใหญ่เลย หนูแผงหนูแผงในป่าสโนนี่ ลุ้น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  ผมลุ้นรูนี่มากเลยถ้าโดนนี่ใหญ่แน่นอน ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ค่อยๆเนาะลุ้นไปด้วยกันครับ ชอบลุ้นชอบลุ้น อุ้ยหมอบโอ้คูเถอะนะ โดนไหม โอ้ยพี่น้อง ไม่โดนครับหลังนี่แต่มีอีกสองหลังอยู่ด้านนู้น แต่หลังนี่ไม่โดนนะปากรูนะ นี่น่ะออกมาจากรูก็โดนเลยเนาะ อืมแต่ยังมีรุ่นอีกสองหลังครับ มามาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน สองหลังตรงนี้แหละ ลุ้นกันลุ้นกัน ไหนล่ะ ไหนล่ะผมดักไปตรงไหนล่ะ โอ้ยหลังนี้ก็ไม่โดนครับ อืม อีกหลังนึง ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ย หลังนี้ก็ไม่โดน อืมนั่นก็นั่นก็ปองมันเนอะพี่น้องเนี่ยรอยมันนั่งเนียนเลยนะ เฮ้ยอาจจะเจอโนลูครับผม ไม่เข้ากลับครับ นี่ น่าโดนเนาะ ถ้าโดนนี่ตัวใหญ่เลยครับรูเนี่ย เนี่ยก็รอยขุยมัน โอ้ตัวเนี้ย อืมดูดูดู เนี่ยครับ อืมเนี่ยดู น่าอยู่จนครับเดี๋ยวทำไมไม่โดน หลังนี่ก็ มันก็ปองให้ใจมันเนาะที่ผมใส่ขางปองให้ใจอ่ะ ไม่มาครับไม่โดน อ่ะพี่น้องสองหลังสุดท้าย หลังนี้เป็นไง สองหลังสุดท้ายแล้ว โอ้ยไม่โดนครับ น่าโดนนี่กันนะหลังนี้นะ แสดงว่าหนูนี่เรือตัวน้อยแล้วครับเพราะว่ารอยเขาเล่นจนครับ แล้วเขาย่ำจนนี่มันก็ไม่เหลือเลยเลยจุดนี้ เหลือเหลืออีกหลังครับ หลังสุดท้ายครับผมหมานเสมอ มาลุ้นกัน <laughs> อู้คู่อู้คู่อู้คู่โอ้ยอู้คู่โอ้ย <laughs> เออเอาละครับได้สองตัวก็ถือโอเคครับพี่น้อง พี่น้องวันนี้ดักแค่นี้นะครับบ่วงสามหลังครับได้มาตัวหนึ่งด้วยนะ <laughs> แล้วก็กับเกือกมาสิบเจ็ดหลังครับผมได้มาสองตัว โอ้ถือโอเคพอใจแล้วครับวันนี้ได้กับเขาแล้วนะครับ ลอง ลองเหยื่อเนาะลองเหยื่อของลูกจ้างอิสระครับผมถือว่าผ่านอยู่นะครับ <laughs> ขีดไตฉีดด้วยหัวเชื้อของลูกจ้างอิสระครับผมขีดไตของลูกจ้างอิสระเลยนะโฆษณาให้แกสักหน่อยนะครับผมครับ ก็ถือว่าผ่านครับผม ก็เพราะว่าหนูบ้านผมนี่มัน โอ้การจะได้ตัวหนูบ้านผมนี่ยากครับผมครับถ้ามาดักเคไม่กี่หลังเราได้ตัวนี่ถือว่าผ่านครับถือว่าเหยื่อนี่ผ่านอยู่ เดี๋ยวจะมาซ้ำอยู่กับผม สูตรเดิมนี่แหละนะ ขี้ไต้ฉีดด้วยหัวเชื้อของลูกจ้างอิสระครับผมหัวเชื้อ หกG เนาะ ก็จะดักสูตรนี้เรื่อยๆให้ชมเรื่อยๆอยู่กับผมท่านใดชอบก็กดติดตามไว้นะครับรับชมผลงานกันไปดักหนูของปีนี้ครับผมเนาะนี่ก็เข้าปีหกแปดแล้วครับพี่น้องก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้กับ เอ่อ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ท่านใดชอบหากินก็ขอให้หากินมันหมานเนาะนะครับท่านใดเอ่อค้าขายก็ขอให้ขายดีร่ำรวยกันทุกคนครับผมครับเนาะท่านใดทำงานประจำก็ขอให้เงินเดือนขึ้นนะครับเจ้านายรักเจ้านายหลงเจ้านายสนับสนุนครับผมครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ